เลยนะเจ้า สำหรับ โครงการชุมชนปลอดการเผาต้นแบบนะเจ้าของอำเภอแม่สาย ก็จะเป็นชุมชนบ้านสันทรายน้อยนะเจ้า ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านด้ายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะเจ้า เดิมบ้านสันทรายน้อยนี่เป็นชุมชนที่ทำนานะเจ้าเกือบจะทั้งหมดนะเจ้า พื้นที่ทำนามีอยู่ สองพันสามร้อยสามสิบสาม ไร่ แล้วก็ชุมชนต้นแบบในในชุมชนในหมู่บ้านที่เป็น ที่เป็นต้นแบบของการหยุดเผาหรือว่าการเลิกเผานะเจ้าก็จะได้แก่กลุ่มนาแปลงใหญ่นะเจ้ากลุ่มรักถิ่นเกิดเกษตรทฤษฎีใหม่นาแปลงใหญ่บ้านสันทรายน้อยนะเจ้า โดยที่กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของต้นแบบการยกเลิกการเผานะเจ้า แล้วก็บ้านสันทรายน้อยนี่จะตั้งจะห่างจากตำบล ไอ อำเภอแม่สายนะเจ้าจากอำเภอมายังหมู่บ้านก็ประมาณสามกิโลนะเจ้า นี่คือว่ามันเป็นการจ้างเจ้ามันคือเลยปัจจัยเป็นกิจกรรมหลักของเราอะเจ้า เหมือนกับว่าเขาจ้างเขาให้เปิ่นมาอัดไปแล้วก็เขาจ้างเปิ่นอัดเป็นก้อนไว้เนี่ยเจ้า
อ๋อนั่นทำ
โดย เจ้า แต่เขายังมีเครื่องอัดฟางเป็นของตัวเก่าอะเจ้าเลยมันมันเลยโยกกิจกิจกรรมหลักเป็นการทำเฮ็ดกับปุ๋ยเจ้า
คืออยากรู้ในกิจกรรมมาได้ว่าเขาวางแผนจัดการ มันมีพันกว่าไร่ วิธีการมันอาจจะต้องใช้หลายวิธีการนะครับแต่จะจะเฉพาะ
เจ้า
ทำปุ๋ยเฉพาะทำเพาะเฮ็ดเนี่ย ที่เหลือและที่เหลือเขายังไงอย่างนี้มาได้
เจ้า
นะครับ เพราะมันถึงจะได้หันหันในภาพรวมนะครับว่าการจัดการเขาเนี่ย ทางภาพมันเป็นอีถ้าเขาบอกมาแล้วเพาะเฮ็ดกับ ทำปุ๋ยนี่มัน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 น่าจะนักนี่ก็ได้ผมเข้าใจว่าผมคงไม่ได้ทำหมู่บ้าน
เจ้า เจ้า
น่าจะประมาณนั้นนะครับแล้วที่เหลือเนี่ย
ที่เหลือก็คือการอัดฟางเนี่ยเจ้าแต่เราได้ทำเองเนี่ยเจ้า มันเป็นรถอัดฟาง
ใจปริมาณไงหัวหน้าปัจจัยหู้ว่าอย่างอัดฟางเนี่ยถึงถึงแม้จะคือเปิดมาอัดคือแต่ว่าปริมาณ ห้าร้อยไร่กะนี่นะ
เอาหมดประมาณ
ก็จากสองพันสามร้อยสามสิบสาม
เออหาย
ไร่หักของแปลงใหญ่ออก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ไร่เจ้าเหลือพันกว่าไร่ก็เป็นการอัดฟางออก
เอาเหมือนว่าเขาเขาเขานำเสนอเลยว่าสมมติเขามีพันกว่าไร่เนี่ย
เพราะว่า
ถ้าเขามีการจัดการแล้วเนี่ยมันมันจะแยกออกมาแต่ละส่วนเป็นอย่างไรพ่อง นะครับนั่นคือเอาว่าเขาจัดการได้ทั้งหมดแล้วเนอะคือพันกว่าไร่เนี่ยคือมี เอ่อมีทำปุ๋ยประมาณแต่ใดมีการเพาะเฮ็ดประมาณแต่ใดแล้วติดเหลือ อย่างเงี้ยครับเพราะแต่หลังเนี่ยที่เขาเอออำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยนำเสนอกัน นำเสนอหมด
ตามหมดเลย
ตัวอย่างเหมือนว่าเออเราจัดการนี้เด้อมันเหลือแล้วที่จะเผาอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
แม่หลวง อยากจะถามว่า แต่ในชุมชนไม่มีการเผาเลยเนี่ย เป็นเพราะเรามีกฎกติกาอะไรหรือไหมหรือว่ามีบทลงโทษอะไรหรือเปล่าทำไมไม่มีการเผาเผาเลย
เป็นกฎกติกาของ ของเหมือนกับทุกอำเภออะเจ้าเป็นที่ว่าคำสั่งห้าม
นั่นคือข้อระเบียบข้อสิ่งที่เขาทำ แต่ละหมู่บ้านซึ่งมันอาจจะมาน่าจะเหมือนกันอย่างเงี้ยประมาณนั้นที่เป็นมองมานะครับว่ามีอาจจะมีข้อบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามานะสิ่งนั้นแหละครับที่จะบอกแต่คนอื่นได้นะครับถ้าบ้านเนี่ยทางจังหวัดเหมือนกันหมดครับ
ประมาณนั้น
<laughs> ชาวจังหวัด เอาจังหวัดด้วยกันนี่ไม่ใช่ แต่อย่างที่บอกครับแต่ละพื้นที่ความแตกต่างมันน่าจะมี ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ นะครับที่ฝากฝากไว้ก็ได้เป็นอย่างครับแล้วก็ไอ้เรื่องเครื่องอัดฟางเหมือนกันเนาะ ตอนนี้มันมีช่องทางมีอย่างต่างๆก็วางแผนกันไว้นะครับมาทางของกฎทางในส่วนของปศุสัตว์เปิ่นทางในส่วนของเกษตรเฮาอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรามีความต้องการแล้วก็มีความตั้งใจ เหมือนตีเปิ่นเอาไปวันนั้นเดียวไปช่วยก่อนของบ้านได้อย่างบ้านของแห่ก็ เออเนี่ยประมาณนั้นนอนในการเป็นการเริ่มต้นก่อนมาได้นะครับเดี๋ยวก็วางแผนกันต่อ ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเจ้า